ใส่เกลือเว้ยได้ได้ได้
ชิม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 ก่อนดิไหม
ฮะ
เบน
เออ
เบนกูมีเรื่องจะเล่าให้มึงฟังเว้ยเบน
เฮ้ยนางเมย์มันมารีบซ้อนเร็ว เออเออมาแล้ว
ไอ้เบน
เฮ้ย เฮ้ยเอ้ยเมย์มีอะไรวะเมย์ ฮะใครตายวะ
กูขอเข้าไปเล่าข้างในได้ไหมวะมา
เอ้ยมึงมึงจะไปเล่าข้างในทำไมมึงก็เล่าตรงนี้เลยตรงนี้ดีที่สุดแล้วนี่บรรยากาศดีเลยนุ้ย
ก็ ก็กลัวคนอื่นได้ยินไงไปลง
เฮ้ยไม่เป็นไรมึงมึงเล่าตรงนี้เออมึงจะไปเข้าไปทำไมเนี่ย
ข้างในนั่นแหละดีที่สุดแล้วกูคันปากกูอยากจะเล่าไม่ไหวแล้วไปเร็ว
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเมย์เมย์เฮ้ยมึงเล่าอะไรนั่นนั่น
มา
มึงเล่ามึงเล่าตรงนี้เลย เฮ้ยมึงจะดึงกูมาไปไหนวะเนี่ยฮะ
เออกูจะเล่าให้มึงฟังคือเมื่อวานอ่ะกูไปบ้านไอ้เสมาใช่ปะกูก็เลยรู้เว้ยว่ามันตุนเนื้อไว้อ่ะโดยที่ไม่ชวนกูเว้ยจากนั้นอ่ะกูก็โมโหมากเลยเว้ยกูก็เลยชกหน้าไปหนึ่งที
เฮ้ย นั่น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 
เนี่ย
โอ้ถูกปาดเยอะอยู่เนี่ย
ต่อต่อจากนั้นนะกูก็เลยเจอไม้เว้ยกูก็เลยเอาไม้เนี่ยเคลียร์เคลียร์เคลียร์ เคลียร์กระสอบออกเนี่ยกูเจอหม้อแบบนี้เลย พอกูเปิดมานะ ตุนเนื้อไว้แบบนี้เหมือนกัน หลังจากนั้นอ่ะกูก็ยกมา พอกูยกมาแล้วใช่ไหมกูก็วิ่งกูวิ่งแบบนี้เลยเว้ย
อ๋อแบบนี้นี่เอง
มันยกหม้อหนีไปแล้วอ่ะ
เฮ้ยใจเย็นดิเดี๋ยวเขาก็กลับมา มึงเชื่อดิบนโลกใบนี้ไม่มีคนหน้าด้านแบบนี้หรอกเมย์มันแค่ เล่าเรื่องที่มันเจอเมื่อวานให้ฟังเฉยๆไอ้เสนี่มันเป็นคนอย่างนั้นเหรอวะเนาะ มีของก็ไม่ชอบแบ่งคนอื่น
เฮ้ย มันหนีไปแล้วนะ
เดี๋ยวก็มาเมย์แค่เล่าเรื่องเฉยๆ
ที่มันเล่าเนี่ยมันเหมือนมันพูดถึงเราสองคนเลยนะเว้ยเหมือนเราแอบตุนเนื้อไว้แล้วไม่ไม่เรียกมันอย่างเงี้ย มันรู้หรือเปล่าวะ
นี่เมย์มันก็หายไปสองชั่วโมงแล้วนะเว้ยกูว่ามันปกติดีว่ะ เฮ้ยแปลกๆว่ะ
ไอ้เราอะต้มเนื้อแต่มันอะเสือกต้มกู กูต้องไปตามหามันละไปเว้ยไอ้ แหม โอ้ผีสัจจี้นี่มันหายากนะเว้ย
จัดการนางเมย์มันให้ได้
เออมันไปอย่างนั้นได้ไงวะ
พี่คะพี่คะมีเรื่องให้ช่วยค่ะ
เฮ้ย เฮ้ย อะไรเนี่ยอะไรครับ
เออคือว่าพี่ช่วยไปส่งหนูหน่อยนะ
ไม่ได้อะเพราะผมมีธุระต้องไป
เออรถมันนั่งได้แค่สองคนอาจสามไม่ได้เดี๋ยวตำรวจจับผิดกฎหมาย
ใช่เดี๋ยวก็โดนปรับหลอกเสียตังค์อีก
คืองี้พี่รถหนูเสีย พี่ช่วยไปส่งหนูซื้ออะไรหน่อยนะ
เฮ้ยรถพี่มันนั่งไม่ได้แล้วเนี่ยสามคนมันมันนั่งไม่ได้
ใช่นี่ไม่มีสมองหรือไม่มีตาเนี่ยมันนั่งไม่ได้แล้ว
เออ อาจสามเนี่ยมันผิดกฎหมายนะคุณ
เออเดี๋ยวตำรวจจับนะตำรวจปรับนะ
เคยเรียนหรือเปล่ากฎหมายอ่ะ
เอองั้นเอางี้พี่เดี๋ยวหนูขอยืมรถพี่แล้วเดี๋ยวหนูขับเองก็ได้
ฮะ ปะโถเฮ้ยอันนี้
อันนี้
ไม่ แป๊บนึงแป๊บนึง มึงเอาสมองส่วนไหนคิดเนี่ยยืมมอไซค์แล้วเกิดมึงยืมมอไซค์กูไปแล้วมึงไม่กลับมากูทำยังไงล่ะฮะไอ้ชนบทปะโถ
เน้นเน้นเน้น
ทำไงอ่ะ
หรือว่า เราให้น้องเขายืมดีวะน้องเขาน่ารักนะเว้ยแล้วเราก็คิดค่ายืมไงสักพันสองพันดีไหม
เฮ้ยมึงโง่หรือเปล่าวะสิ่งที่เรากำลังจะตามหาคือไอ้เมย์
งั้นเราไม่ต้องให้เขายืมแล้วนะ
เออไป
เออน้อง เอ้าเฮ้ยไปนู่นแล้ว
เฮ้ยมันไปนู่นแล้ว
เฮ้ย ใจเย็นนะใจเย็น เดี๋ยวเขาก็กลับมาเชื่อกูดิบนโลกใบนี้ไม่มีคนหน้าด้านแบบนี้หรอก น้องเขาก็บอกอยู่ไปซื้ออะไรใจเย็นๆ
เมื่อกี้มึงก็พูดอย่างเงี้ยแหละ เมื่อเช้าอ่ะ
ตอนไหน
ตอนที่ไอ้เมย์มันเอาหม้อไปมันก็พูดอย่างนี้แหละใจเย็นเดี๋ยวมันก็กลับมามันกลับมาไหมล่ะ เนี่ยพวกกูออกมาตามหาอะไรมึงคิดว่าพวกกูออกมาตามหาองค์บากหรือไงวะไอ้ชนบทฮะ
กูพูดเหรอ
ก็มึงบอกว่าเดี๋ยวมันก็กลับมามันไม่กลับมาแล้วไอ้ชนบท โอ้ไป ไปตามหาองค์บาก
อ๋อ กูอยู่นี่ดีกว่าเดี๋ยวไอ้เบนซ์มันก็กลับมาเออ